ไปเที่ยว
เห็นไหมล่ะ
อะไรอ่ะ
ไปเที่ยวอย่างเดียวเลย
เพื่อนเขาวีแล้วนะ
พี่แจ๊คสวัสดี
ไม่สวัสดีค่ะหล่อ
พี่น้องสวัสดีครับ
มามา
จังเลยลูกจอห์นวิกหรือเปล่าเนี่ย
จอห์นวิก
จอห์นวิก
มา
ใส่วิก
ใส่วิกอ๋อจอห์นวิก
ใส่วิกเหรอ
สาม
ชีวิต
ถ่ายหนัง
ได้อยู่ไหมได้อยู่ไหม
มาสามไปพร้อมไหมฮะ
โอเค
เอาพร้อมไปค่ะ
น้องพร้อมทุกอย่างพร้อมไปอ่ะ
ภาคสี่แล้วนะ
มาพี่นายวันนี้ cover เป็นจอห์นวิกเลย
ครับผม ใช่แล้วใช่แล้วเชื่อว่าเป็นภาพยนตร์ที่แฟนๆหลายคนเนี่ยรอคอยมากๆเลยเพราะว่า
อ่า
ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามของเขาเนี่ยสุด สนุกมากๆแล้วอันนี้เป็นภาคที่หลายๆคนติดตามต่อจากภาคที่แล้วมากๆก็เชื่อว่าหลายคนรอคอยนะครับเป็นภาพยนตร์แอคชั่นที่ผมรู้สึกว่ามันเต็มมากๆฉากนี้มีในภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากแอคชั่นยาวๆเนี่ยทั้งหมด
เออ ค่ะ เออ
14 ฉากด้วยกันนะครับซึ่งเขาขยายอาณาเขตมาญี่ปุ่นมาในเอเชียไปเยอรมันด้วยนะครับแล้วก็
เออ
มีการต่อสู้แบบ martial art ซึ่งมีดอนนี่เยนที่มาจากยิปมันหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับมาร่วมในภาพยนตร์เรื่องนี้ต่อสู้กับจอห์นวิกด้วยเพราะฉะนั้นผมมั่นใจเลยว่า
อืม
สมการรอคอยมันแน่นอนครับ
นายชอบอะไรที่ตัวจอห์นวิก
แล้วเออ หลงเสน่ห์อะไรตัวจอห์นวิก
คือผมรู้สึกว่าความมุ่งมั่นทะเยอทะยานของตัวจอห์นวิกที่เขาไม่ยอมแพ้ต่ออะไรง่ายๆแล้ว หมาเขาตายตั้งแต่ภาคแรกอ่ะใครฆ่าหมาเขาอ่ะ
อืม เออเออ
เออ
เออเออเออ
มายันภาคนี้4 ปีอ่ะไม่ใช่4 ปีทั้งหมด 4 ภาค
ดีมาก
ภาค
แล้วเขาทำมาทั้งกี่ปีเขายังตามไล่ฆ่าหมาอยู่เลยไม่ใช่ฆ่าหมา
เออหาหาคนฆ่าหมา
ไปคน
หาคนฆ่าหมา
เออ
ตายแล้วดีนะคุณได้ดูเนี่ย
นั่นแหละ วันนี้พูดผิดถูกแน่เลย
เออ ต้องมาลุ้นว่าภาคนี้เขาจะตามหาคนฆ่าหมาเจอไหมอย่างเงี้ยหรอ
ใช่
เออ
จะเป็นจุดจบหรือว่าจุดเปลี่ยนยังคงต้องมาติดตามอยู่ครับ
เออ
อ่า
ก็ฝากด้วยครับกับจอห์นวิกครับทุกโรงภาพยนตร์วันพรุ่งนี้วันแรกครับผม
เออ
คิดว่าวันนี้แบบมาเป็นจอห์นวิกสมภาคภูมิไหมคะสมแบบกล้าวกล้าว
นี่ เออ
จอห์นวิกใช่ไหมฮะ
อ่า
จอห์นวิกใช่ใช่ใช่ก็ดีใจสนุกเราเองก็แบบชอบคีนูรีฟด้วยนะครับแล้วก็นี่แหละติดตามมาตลอดทั้ง4ภาคเลยแล้ววันนี้ก็เหมือนได้มางานเปิดได้ถือปืนที่เขาใช้เข้าฉากเป็นแบบรุ่นเดียวกันแล้วก็มีรถยนต์ของจอห์นวิกที่ให้ถ่ายรูปใครที่เป็นแฟนๆมาที่พารากอนกันได้นะครับมาถ่ายรูปกันที่นี่ได้เลย
ค่ะ อ๋อ ดูไหมคะวันนี้น้องนายดูไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ดูแต่เดี๋ยวหาโอกาสดูแน่นอน
มาดูกับใครคะ
อ่าอ่า
แล้วแต่วันดูว่าใครว่างวันนั้นกัน
อ๋อ
ต้องเช็คคิวเขาหรือยัง
ฮะ
เช็คคิวเขาหรือยัง
เขาแน่นมากเลยอะคิวแน่นมาก
เออเหรอแต่กลับมาแล้วนะกลับมาแล้วน่าจะมีแบบคิวแทรกได้อยู่
กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวลองขอเขาดู
ฝากหนังก่อนไหม2 วิ
อะไรนะ
ฝากหนังเอาฝากแล้ว
ฝากไปแล้วฝากไปแล้วแม่
ฝากไปแล้วเออ
ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้เราไปเมนว่าแบบกลับมาได้แล้วนะมันคิดถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
เออ
นาย
ก็มีไปนานอ่ะไปนานอ่ะไปนานเกินอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมไปนานจังเลย
เออ
นั่นแหละ
มันคิดถึงเนาะ
โอ้หนึ่งวันผ่านไปนานมากเลย
เออ
มันคิดถึงเนาะ
มันบ่นกับเขาไหมเพราะเขาบินปุ๊บกลับมาแล้วไปอีกประเทศหนึ่งอย่างเงี้ยเขาเที่ยวตลอด
ก็มีเป็นห่วงสุขภาพเขาเนี่ยแหละเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เวลาขึ้นบินอากาศก็ไม่เหมือนอย่างเงี้ยผมก็กลัวเขาเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ หรือจริงๆจะต้องมีเราไปด้วยถึงจะแบบสบายใจ
เป็นบอดี้การ์ด
เออ
อันนี้คือจะได้ไม่หลง
<laughs> ก็ดูแลไงไปดูแลเขา
ดูแล ก็ อะไรนะ
พอเขากลับมาก็คือรีบไปรับเลยใช่ไหม
ไปรับที่สนามบิน
ใช่ผมก็วันที่เขากลับผมก็ไปรับที่สนามบิน
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมเออทำไมต้องไปรับคะพี่นาย
เออ
ปกติคุณพ่อคุณแม่เขาไปรับแต่วันนี้คุณพ่อแม่เขาก็ไปเที่ยวอยู่ผมก็เลยอาสาไปรับเอง
อ่า โอ
อ๋อคือเป็นห่วงอะไรหรือว่ากลัวเขาเหนื่อยเราเลยอยากจะไปแบบ
้
take care หรือยังไง
ก็อยาก take care แหละกระเป๋าน่าจะหนักของฝาก
อ่าฝากเราหรือฝากใคร
หรือว่าพอถึงไทยปุ๊บคนเห็นหน้าคนแรกต้องเป็นนาย
คนแรกที่จะเจอต้องเป็นนาย
เขาน่าจะเห็นหน้าตมเห็นหน้า
โอ้โห
<laughs> เห็นหน้าทุกคนหลายคน
แต่เหมือนว่าเราคิดถึงเขาแล้วอยากไปเจอเขาก่อนอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ก็แค่เป็นห่วงไม่ได้เจอกันนานก็แค่อยากถามว่าเป็นยังไงบ้างก็อยากมีอะไร
อ่า
ครั้งนี้นาน
เที่ยวกันบ้าง อะไร
ครั้งนี้นานที่สุดไหมตั้งแต่
นานที่สุดไหม
ที่ไม่เจอกัน
ก็หมายถึงว่าระยะเวลาที่ไปเที่ยว
ที่ไม่เจอกัน
ก็น่าจะนานคือจริงๆเราก็ไม่ได้เจอกันบ่อยอะไรขนาดนั้นแหละครับเวลาว่างถ่ายงานเสร็จหรืออะไรถ้าตรงกันก็แค่เจอกันไม่ได้แบบเจอกันบ่อยทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วเขาเอาของฝากอะไรมาให้เราไหมคะ
มีเขาซื้อเสื้อมาฝาก
อ่าทำไมเป็นเสื้อโปรดหรือยังไงเราอยากได้หรือยังไง
ซื้อเสื้อมาฝาก ผมชอบสนูปี้มาก
อ่า
แล้วเขาก็รู้เหมือนรู้ใจอ่ะเขาก็ซื้อสนูปี้มาให้เต็มเลยน่ารักมากๆเลย
เออ เออ
ไม่รู้
เอ้ย
เอออ่ะก่อนอันนี้ก็มีทริปเป็นเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ยเราจะมีทริปบ้างไหมคะไหนๆก็แบบชอบพักผ่อน
อ๋อก่อนทริปมีงานก่อนเดี๋ยวจะมีงานที่เราต้องถ่ายด้วยกันตอนสิ้นเดือนนี้ครับ
อ่า เป็น
ก็เดี๋ยว
งานอะไร
เป็นพรีเซนเตอร์ครับ
พรีเซนเตอร์คู่
ล่าสุดถ้าใครเห็นในไลฟ์แม่ผมเขาบอกไปแล้ววันนี้ผมก็เลยพูดได้แล้ว
อ่า
อ่า
อ่าอ่าอ่า
ก็มีงานพรีเซนเตอร์ที่เรากำลังถ่ายด้วยกันอยู่
โอ้
ก็เดี๋ยวน่าจะออกมาให้คนได้ติดตามเร็วๆนี้
ก็รับคู่กันไปเลย
ใช่รับคู่กันจริงๆรับคู่อีกนะครับอย่าบอกว่าไม่มีคิวนะ
อ่
เออ
คิวผมกับเฟิร์นนี่พร้อมว่างว่างให้ทุกคนเสมอเลย
า จริงเหรอถ้ามีงานก็คือคิวได้เลย
เออ
คิวได้คิวได้
เออ
ตอนนี้ประมาณกี่คนแล้วอะไรที่พูดกัน
ที่ติดต่อเข้ามา
ที่ติดต่อเข้ามาก็ ผมไม่มั่นใจเรื่องการติดต่อเข้ามาแต่ก็ขอบคุณทุกท่านเลยละกันที่ติดต่อมาบางส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องคิวที่เรารับไว้ล่วงหน้าทั้งสองคนแล้ว
อ่า
ที่เราต้องรับผิดชอบงานของเรา
เออ
ก็ไว้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเหมาะสมก็ อาจจะได้ร่วมงานกับหลายๆท่านครับก็ขอบคุณมาก
อ่าแล้วที่น้องนายบอกว่าอยากจะจีบเขาไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คือยังอยากจีบอยู่ไหมคะหรือว่าสถานะมัน
คงที่หรือยัง
เออมัน stable แล้วก็เลยแบบ
อ๋อ
ยังไง
โหจีบคนทั้งชาติเลยครับ
เออ
เอ้ยจริงเหรอ
ก็รู้สึกดีอ่ะก็
เออ
มันน่ารักมาก moment ที่เรามีกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักมากๆทุกวันที่ มีอะไรแปลกใหม่มี สถานการณ์ใหม่ๆอะไรมันก็น่ารักมากผมก็ชอบมันเป็นอย่างนั้น
แต่นายก็ทำคะแนนได้เรื่อยๆนะทั้งแบบที่เห็นคลิปที่แบบนั่งแกะสร้อยให้เขา
เออ
เออ คุณจะเป็นคน
ใช่
น่ารักขนาดนี้อะขนาดไหนอะไรอย่างนี้
ก็เห็นคนนั่งแกะอยู่นานนะเราก็เลยว่าไม่เดี๋ยวช่วยกลัวเล็บเสียเดี๋ยวมีต้องถ่ายโฆษณาอะไร
เออ
อ๋อโอ้โหใส่ใจรายละเอียดมาก
เออรู้ไหม รู้ไหมมันอบอุ่นมากอ่ะคนแบบอยากเป็นใบเฟิร์นหลายคนมาก
ขอบคุณครับเขินละ
เออ
เริ่มเขินแล้ว
เออ
คนตัดหน้าใบเฟิร์นออกแล้วหน้าเต็มไปแปะเยอะรู้ไหมคะ
ใช
จ่ริงเหรอ
อืม
เออ
โอ้ยอยากเห็นแท็กมาให้ดูหน่อย แท็กมาให้ดูหน่อย
<laughs>
ตอนนี้คือแบบเวลาเดทคือยังไงคะมันจะต้องเหมือนแบบทำ feel เหมือนแบบตอนจีบกันทุกวันเราอยากจะให้แบบอย่างนี้เพื่อที่จะแบบเติมความหวานกันหรือยังไงคะน้องนายเวลาเราไปเดทกัน
ก็เป็นปกติเหมือนที่ทุกคนทำนะไปเดินห้างไปเดินซื้อของอร่อยๆข้างถนนไปกินร้าน Heritage มันก็เป็นปกติไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบไหนอะไรเงี้ยมันก็
เออ
ก็รู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็พยายามแบบเฮ้ยไม่ได้ไปพุชอะไรที่แบบเขาไม่ชอบอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบรู้สึกสบายๆเวลาแบบไปไหนมาไหนเอง
แต่เขามองว่าใบเฟิร์นเสียงเปลี่ยนไปเวลาคุยโทรศัพท์กับนายจริงไหมคะ อันนี้แหล่งข่าวเขาเมามาไง
แรงเก่า
เสียงมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เออ
เหรอ
เออ
ก็นิดนึงมีมุมน่ารักน่ารักของเขาอยู่
เออ
อธิบายให้พวกพี่ฟังได้ไหมมันเปลี่ยนจริงไหม
เออ
เป็นจริงไหม
อืม
ก็มีแบบเวลาเราเรียกกันหรือเวลาแบบทำงานเหนื่อยๆให้กำลังใจกันก็มีบ้าง
เออ
ภาษาแบบ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าเออต่างดาวใดๆเสียงการ์ตูน
ต่างดาวไหม <laughs>
เดี๋ยวรอออกงานคู่กันเดี๋ยวผมเรียกให้ดู
อ่ารอไม่ไหวสิอยากฟังนายก่อนจะได้ดูว่าพูดตรงกันหรือเปล่า
เออเรียนแบบให้ดูหน่อยสักนิดนึง
แต่ว่าพรุ่งนี้ ใบออกงานได้แบบคุยกันไหม
เออพรุ่งนี้ไม่ออกเฟิร์นพรุ่งนี้
เพราะว่านักข่าวต้องไปถามคือใบยังไม่ได้
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า
ไม่วันที่5วันที่ 5มอเตอร์โชว์
เออ นี่อุ้ย
อ่
ใช่รู้แน่
รู้คิวงาน
รู้ว่ารู้คิวเขาด้วย
า
รู้งานคอยเช็คคิวตลอด
ด้วย
ตอนนี้เป็นผู้จัดการเขาแล้วรู้เปล่า
ไม่ได้แม่ก็เป็นพี่เฟิร์นเป็นยายทำงานแต่
เออ
เออ
ว่าเราก็นั่นแหละก็รู้ตารางเพื่อแบบ match คิวให้ตรงกันไปเที่ยวเล่นไปอะไรกัน
เออ อะยังไงนะคะเสียงเขาแล้วเขาคุยโทรศัพท์กับเรานี่ยังไงนะคะ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
ยังไงนะคะ
กดดันไม่ก็เรียกนายนาย
นายขาไหม
เสียงอ้อนไหมเสียง
นายขา
นายค้านายขาก็มีใช่
อ้อนไหม
แล้วน้ำเสียงล่ะจากเมื่อก่อนแบบนายนายอย่างเงี้ยจะเป็นแบบ
เมื่อก่อนไอ้นายเดี๋ยวนี้ไม่มีไอ้
เออ
เออ
นาย
อ่า
เดี๋ยวนี้
มีหางเสียง
ก็เบาลงเสียงน่ารักขึ้นเสียงเบาลงละมุนมากขึ้น
แล้วเราแพ้ทางไหมเวลาเขาอ้อนเราเสียงแบบนี้
เออ
แล้วนายเรียกเขากลับว่าอะไรนะ
ก็ใบ
ไป
นายขา
ใบขา
นายขาไหม
ก็มีบ้างมีบ้าง
เออ
แล้วน้องนายมีเสียงสามเสียงสี่เสียงห้าอะไรเหมือนเขาไหมคะ
ผมดุดันไม่เกรงใจใคร
ไม่จะใครเออ
เพิ่งเห็นเขาออกเมื่อกี้เพิ่งไปชมมาก็เลยแบบทำเสียงเขาเขาเป็น
อ่าตัวจริงมา อ่า
เออ
แฟนติดตาม
แล้วยังไงนะคะอย่าเพิ่งเบี่ยงประเด็นค่ะยังไงน้องนายเสียงเราเปลี่ยนไหม
เออ
เสียงผมเหรอเอาจริงไม่รู้ต้องรอถามเขาไม่รู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไหมก็ต้องรอถามคนที่เราพูด
อ่า อ่าแล้ว
ฝันดีฝันดีนะครับบัง
บอกคนนี้ยังไงเสียง
คุณไนท์ คุณไนท์ฝันดีนอน
ขอบอกรักทุกวันเนาะ
จริงๆเลย
เออ
แต่วันนี้น้องนายมาหล่อมากเลยลูก
หรอ
ใบเฟิร์นเห็นลุคนี้ยังคะ
เขาส่งให้ดูอยู่แล้วล่ะเนาะ
อาจจะดูไลฟ์อยู่หรือเปล่าไม่มั่นใจ
วันนี้ส่งไปให้ดูยังคะว่าวันนี้ลุคเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้
เนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวรีบส่งให้ดูเลย
อ่า
เดี๋ยวรอไปส่งให้เขาดู
เอาจริงแบบใบเฟิร์นชมนายว่าหล่อบ้างไหมคะ หล่อจัง
ก็
แก้มแดง
เขินจัง ก็มีบ้างแบบวันนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยมีชมบ้าง
แล้วเราว่าไง
ก็ดีใจอ่ะคนชมพันคนเขาชมคนเดียวผมโอ้ย happy มากเลย
เออใครชมก็ไม่เท่าคนที่เรารักชมเนาะ
ใช่
อันนี้แก้มแดงแบบว่าสะบัดมา
เขินจริงเขินจริง
จบไหม จบไหม
แต่หล่อแต่วันนี้หล่อหล่อ
ขอบคุณครับ
โอเคนะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
นายพี่ขอถามเรื่องบ้านหน่อย
เดี๋ยวลองงานคู่
เออเรื่องบ้าน
ได้
บ้านมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมันล่าช้าหรือว่ามันยังไง
จริงๆก็เป็นเรื่องของธรรมชาติแหละวัสดุอะไรที่เราสั่งมามีการ delay ขนส่งมีปัญหาแบบทางสภาพแวดล้อมที่ทำให้ delay อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องเวลาระยะเวลามากกว่าแต่ว่าทุกคนที่มา อยู่ร่วมกันสร้างบ้านผมก็น่ารักมากๆทุกคนก็คือเต็มที่มากทีมงาน AMK ทีมของกริดพี่กริดอินทีเรียคือทุกคนก็คือช่วยกันเต็มที่มากๆเท่าที่ทำได้แต่ก็อย่างอื่นมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติที่เราควบคุมไม่ได้
เป็นสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยพายุหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เป็นเกี่ยวกับการขนส่งทางเรือที่มาจากต่างประเทศมีวัสดุอะไรบางอย่างที่มันต้องเกิดการรอเป็นไม้เป็นอะไรยังไงก็มันก็ทำให้ล่าช้านิดหน่อยแต่ว่าทุกอย่างก็ยังอยู่ใน track
เราเครียดไหม
ก่อนหน้านี้ก็มีแบบ คิดมากนิดหน่อยแหละเพราะเราสนุกกับการสร้างบ้านเราก็ไปดูบ้านเองทุกวันไปอยู่ที่นู่นไป ซื้อไอติมเลี้ยงพี่ๆที่มาสร้างบ้านเองเอาเก้าอี้แคมปิ้งไปตั้งอะไรเงี้ยก็สนุกกับมันอย่างเงี้ย
ใกล้ยัง
ใกล้นะใกล้ใกล้นะเดี๋ยว
ใกล้แล้วใช่ไหม
ปีนี้
รอดูใน YouTube ณภัทร สิงห์สมุนครับ
นี่ YouTube
เดือนหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดต
หลายช่อง
volume 3ให้ดูครับ
คือปีนี้ได้เข้าอยู่แน่แน่แน่นอน
น่าจะปีนี้คือยังไงก็เสร็จแต่เรื่องเข้าอยู่อ่ะน่าจะแหละมีเวลาตั้งหลายเดือนนี่เพิ่งเดือน3เอง
ต้องดูเลิกวะ
อ่
ครับใช่
บ้านเรากับบ้านเฟิร์นใครจะได้เข้าก่อน
า
อ๋อเดี๋ยว
ของเฟิร์นเข้าแล้ว
มันเข้าแล้วเดี๋ยวเดือนนี้เขาก็น่าจะอยู่เรียบร้อย
แล้วมันเกิดนายปีนี้ทันเสร็จทันไหม
แล้วเขาพาไปโฮม
ของผมปีนี้เสร็จ ผมเดานะว่าน่าจะใกล้เคียงมากๆใช่น่าจะ
ก็
เออ
ใกล้เคียง
อาจจะถือเลิกดีวันเกิดก็ย้ายบ้านเข้า
ใช่คือจริงๆอยากให้ทันวันเกิดตัวเองวันที่5 เดือน5
เออเออ ได้เป็นของขวัญเราหรือยังไงอะ
ก็
ถ่ายรูปก่อนแล้วก็
เป็นเลิกไม่รู้เป็นไม่ใช่เป็นฤกษ์เป็นวันที่แบบเราชอบ
ไม่งั้นก็เอามาถือก่อน
เลข5เราชอบเลข5เดือน5
เออแล้วบ้านเฟิร์นเขาเสร็จแล้วเขาพาเราไปโฮมทัวร์ยังฮะ
เดี๋ยวรอดูเขากำลังจะปล่อย YouTube เหมือนกันครับ
นี่โอ้
นี่จะไปทำกันแล้ว
เฟิร์นโซนดูเฟิร์นโซนของเขาด้วย
เออช่วยกันทำมาหากินสุด
ดู ฮัลโหลนายณภัทรอย่างเดียวไม่พอต้องดูเฟิร์นโซนคู่กัน
เออทำไมไม่ทำรวมกันเป็นช่องเดียวไปเลย
ไม่แน่
อ่
อ่า
ไม่แน่
า คิวฟรีเปล่า
ฮะ
คิวฟรีเปล่า
เดี๋ยวพยายามหาคิว
<laughs> อ่าโอเคนะ
ค่ะเรื่องการใช้เสียงนะคะเห็น
อ่ะขอ insert
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหนึ่ง
ว่า ใช้เสียงที่เห็นว่ามีไปเริ่มไปพากย์เสียงอะไรบ้างแล้วอะค่ะเห็นมีในงานที่แบบว่าเกี่ยวกับ
อ๋อเป็นงานที่ผมลงใน
การบริจาค
Instagram ใช่ไหมครับก็เป็น spot ของสภากาชาดครับก็ ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราทำคอนเทนต์สนุกๆแล้วก็ช่วยประสานเกี่ยวกับการบริจาคเลือดว่าการที่เราจะบริจาคเลือดเนี่ยเราควรเตรียมพร้อมยังไงบ้างมีวิธีอะไรที่ง่ายๆเป็นเคล็ดลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆบริจาค ปีละครั้งสองครั้งก็ดีมากๆแล้วนะเป็นการแบบ ถ่ายเลือดของเราแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้คนด้วยผมก็เลยทำคลิปสนุกๆเนี่ยให้สภากาชาดดูก็ใครที่อยากติดตามก็ยังอยู่ใน Instagram ของผมอยู่ไปดูกันได้
พอไปทำแล้วเริ่มสนใจเรื่องการพากย์เสียงขึ้นบ้างไหมคะ
โอเค
ชอบนะผมชอบเสียงคือเวลาขับรถอะไรก็แล้วแต่ผมก็จะอ่านตลอดแบบCrystal Drinking Water Bangkok Bank อะไรอย่างเงี้ยผมก็จะอ่านตลอดเลย BLA Prestige Health ผมก็จะอ่านอยู่ตลอดชอบ
มีคนเขาชมว่าแบบเสียงเรามันเหมาะกับการเอาไปพากย์อะไรอย่างนี้
ขอบคุณครับ
Voice Talent มีติดต่อมาบ้างไหมคะแบบ
ก็มีในอนาคตก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำเราชอบการแบบ เข้าห้องอัดเสียงเจอพี่ๆห้องอัดเสียงชอบการพากย์ชอบการเล่นกับเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบครับชอบมากๆเลย
อยากพากย์เสียงอะไรคะ
จริงๆอยากพากย์เสียงหนังนะ ผมอยากพากย์เสียงหนังแล้วก็
อืม พักหนังเลยเหรอ
ข้างหลังเลย
ผมว่ามันน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหนังอะไรก็แล้วแต่ถ้ามีโอกาสก็อยากทำอยากลองทำให้หมดเลยจะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเราชอบหรือว่าเราถนัดหรือเราสนุกอะไรกับแบบไหนก็จริงๆอะไรที่เป็นเกี่ยวกับสื่อบันเทิงอยากลองให้หมดเลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ